ดราม่าล่าสุดมีอินฟลูชาวกัมพูชาท่านหนึ่งที่มีผู้ติดตามอยู่ 500,000 คน ได้เปิดประเด็นดราม่าขึ้นมา คือเขาไปโพสต์ว่าเขากับโยชิเนี่ยใครสวยกว่ากัน เขาได้บอกว่านี่หน้าฉันธรรมชาตินะ กับหน้าทำมาอย่างโยชิเนี่ยใครสวยกว่ากัน ไม่รู้ว่าเขามั่นใจหรือใครเชียร์ให้ทำแบบนี้นะ ส่วนทางด้านโยชิออกมาตอบสั้นๆว่า ความสวยเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่การอาบน้ำนะคะ กลับมาคนที่มาโพสต์ถาม เขาคงอยากจะอาสาเป็นตัวแทนมาประชันความสวยกับของไทย พอคนไทยรู้ข่าวก็น่าจะโมโหกับความมั่นใจที่เขามี แต่เขาคงไม่รู้ว่าเล่นผิดประเทศ เล่นกับคนไทยที่ไม่เคยกลัวใคร เพราะยามว่างก็เราก็ฝึกด่ากันเองมานานแล้ว ก็เลยจัดให้ตามคำขอ ล่าสุดแอคเขาน่าจะปลิวไปเรียบร้อยแล้ว ไปดูกันว่าชาวเน็ตเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้กันดีกว่าครับ ท่านแรกมาตอบว่าทำมั่งเหอะหน้ามึงอะสภาพนี่แบบ มีอีกท่านมาเสิร์ฟว่า ธรรมชาติไม่ได้แปลว่าสวย บางทีธรรมชาติอาจลงโทษ อีกคนมีลงรูปแล้วบอก อีนี่สวยสุดในประเทศเองแล้ว ท่านต่อไปบอก เอาผิวหน้าให้เท่าตีนโยชิก่อน มันหน้าเลยขนาดนั้น อีกท่านมาบอกทำบ้างจะได้รู้จักคำว่าสวย มีคนมาถาม คาดว่าน่าจะอดทนไม่ไหวแล้วถามว่า มีลิงก์ไหมอยากเข้าไปด่า คนเลยมาบอกแอคเขาน่าจะปลิวไปเรียบร้อยแล้ว ท่านต่อไปมาบอก จะบอกว่าตัวเองสวยธรรมชาติ โถโถ ธรรมชาติลงโทษมาก อีกคนบอก ถ้าหน้ามันเป็นภัย พอมีทรัพย์ก็ทำเถอะค่ะ ท่านต่อไปมาบอก โยชิสวยแบบตะโกนค่ะ อีกท่านหนึ่งบอกว่า หน้านั่นใช้ดินสอพองพอกหรอ ท่านต่อไปบอก ถ้ารู้ว่าอัปลักษณ์ก็ไปหาหมอทำหน้าค่ะ ไม่ใช่มามั่นหน้า อีกท่านบอก ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ภาพมันฟ้อง ท่านต่อไปบอก เขาไม่ได้อยากหน้าธรรมชาติ เขาอยากสวยอีเวน อีกท่านมาบอก คนตาม 500,000 สภาพแบบนี้เนี่ยนะ มาตรฐานต่ำสุดๆ ท่านต่อไปบอก หน้าแบบนี้มีแค่แม่เองเท่านั้นที่รักเองลง จริงๆ ความเห็นที่ว่าหน้าธรรมชาติลงโทษนี่จะมาตอบกันแบบนี้เยอะมากนะครับ จะไม่เล่าซ้ำนะครับ อีกท่านมาบอก เหมือนทะเลาะกันรองพื้นมา ท่านต่อไปมาบอก ถ้าธรรมชาติแล้วเป็นแบบนี้ หนูขอหน้าพลาสติกและสวยให้ได้เท่าโยชิดีกว่า อีกท่านหนึ่งบอก มันก็กล้าเอารูปส้นตีนมาเทียบกับโยชิเนอะข้าว่าตีนโยชิยังจะดูดีกว่าชีวิตเอง ท่านต่อไปบอก โยชิไม่ศัลยกรรมดูยังไงก็ผู้หญิง แต่เองเนี่ยทำศัลยกรรมทั้งตัวดูยังไงก็ผู้ชาย อีกท่านบอก ควรอาบน้ำจริงค่ะคนสวย ท่านต่อไปบอก น่านึกว่าดินประเทศกัมพูชา ชอบมากครับ ดูแล้วหดหู่ดี
อีกท่านบอก สวยจ้า สวยกระด่างกระดำ สวยขรุขระ สวยดังผิวดวงจันทร์ สวยแบบสิวอักเสบ สวยแบบแหว่ง รักษาความสวยแบบนี้ไว้นะเขมร อีกท่านมาบอกถึงเล็บบ้าง เล็บนี่ทำไว้ข่วนคนหรือเอาไว้ขูดชีวิตตัวเองให้ต่ำลง ท่านต่อไปบอก สวยเราไม่เท่ากัน ในฐานะสาวสองคนหนึ่ง อีกท่านบอก สภาพนางต้องอาบด้วยเป็ดโปรฆ่าเชื้อ 99.9% ท่านต่อไปบอก ขอยืมหน้ามาขัดส้นเท้าหน่อยได้ไหมครับ พอดีหินขัดเท้าที่บ้านแตกพอดี อีกท่านบอก วรรณะต่างกัน 38 ชั่วโคตร เอามาเทียบได้ไง ท่านต่อไปบอก อาบน้ำแล้วจะดีขึ้นไหม อีกท่านบอก เนี่ย แล้วจะไม่ให้คนเขาเหยียดได้ยังไง อีเขมรเอย ท่านต่อไปบอก เทียบกับใครก็เทียบได้ แต่มาเทียบกับโยชิเนี่ยนะ อีกท่านบอก มองอีกมุมก็น่าสงสารนะ ต้องลำบากขนาดไหนผิวหน้าถึงเหมือนผิวตีนคนทำงานก่อสร้างได้ขนาดนี้ ท่านต่อไปมาบอก สวย เขมรสวย สวยตายห่า อีกท่านบอก มึงยังจะกล้าถามอีกเหรอ ท่านต่อไปบอก ทำหน้าบ้างเหอะ ถือว่าชาวโลกขอ กูขำหน้ามืน อีกท่านบอก คนเข้ามาซื้อเบียร์กับถั่วและแดกในเซเว่นยังทรงดีกว่านี้เลย ท่านต่อไปบอก สภาพอีเขมร ปัญญาจะซื้อกรรไกรตัดเล็บยังไม่มีเลย เล็บดำมาก อีกท่านบอก ถามคนบ้านเอ็งหรือยัง มีใครอยากเหมือนเอ็งบ้างไหม ท่านต่อไปบอก สาวสองเขมรผมสั้นท่านนั้นดูสกปรกจัง กล้าดีมาเทียบกับโยชิ อีกท่านบอก ขอให้คำพูดนี้ออกมาจากปากคนที่สวยเถอะค่ะ ท่านต่อไปบอก โยชิสวยงามมีมง แล้วมึงมีอะไรก่อน อีกท่านมาบอก สภาพนี้อย่าเพิ่งไปเทียบโยชิ เอาให้เหมือนคนก่อนเลยเบื้องต้น ท่านต่อไปบอก ไปเทียบกับโยชิ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมโง่ อีกท่านบอก มีคนสอนให้ใช้ครีมกันแดดทาก่อนออกจากบ้านไหม ถ้ายังลองเริ่มจากกันแดดซองๆ นะ ถ้าที่นั่นมีขาย เผื่อใช้แล้วแพ้ อีกท่านบอก ให้ภาพมันตอบคำถามตัวมันเองนะ ถามมาได้ สะเรอ ท่านต่อไปบอก เอ็งก็ไม่น่าถาม ทำแล้วสวยก็คือสวย เอ็งนี่ธรรมชาติเกินจนแยกไม่ออกเลยว่าคนสัตว์สิ่งของ อีกท่านบอก อยู่บ้านตั้งใจทำคอนเทนต์ หาเงินเยอะๆ แล้วมาทำหน้านะหนู อีกท่านบอก โยชิเนี่ย ขนาดเอาไปเทียบกับผู้หญิงยังตายเกลื่อนเลยนะ มึงเอาอะไรมาเทียบ อีกท่านบอก เอง ชีวิตที่เหลืออยู่ ทำบุญด้วยดอกไม้สดนะ เผื่อได้ผลชาติหน้า ชาตินี้ใช้ฟิลเตอร์ช่วยไปก่อน แล้วก็จะมีอีกหลายความเห็นเช่น ตัดเล็บก่อนหญิง สะอาดสะอาดด้วยนะ ก่อนจะเสมอภาคควรทำแป้งให้เสมอกันก่อน อย่าเข้ามานะ มีพระ เบ้าหน้าเหียกเหียกก็มั่นหน้าเนอะ กล้าเนอะ ใช้กระจกหรือกะละมังส่อง กล้าเทียบสภาพ อาบน้ำหรือยัง แถมเล็บเงินขาวด้วย ไปอาบน้ำตัดเล็บก่อนพ่อหนุ่มน้อย เล็บนี่จกขี้วัวมาเหรอ นึกว่าผีป่ากับดาราสาว นางฟ้ากับเชื้อราเล็บขบ บ้านเอ็งไม่มีกระจกหรอ ซื้อให้เอาไหม DNA ไพร่กล้าเทียบโยชิ ไม่อยากบูลลี่เลย ถ้าสำเนียกบ้าง ตาสีบอดแล้วหนู ทำไมมั่นหน้ากล้าตั้งคำถาม แค่เห็นหน้าก็ขำรอแล้ว อาบน้ำก่อนเลยลูก เดี๋ยวแม่โอนให้ 20 บาท หน้าธรรมชาติได้ แต่ต้องสะอาดก่อน ขอโทษนะ ถ้าหน้าผมแบบนี้ ผมไม่กล้าด่าโยชินะ บอกเลย เราต้องเข้าใจว่า นี่หน้าตาดีสุดในเขมรแล้ว เป็นตุ๊ดก็ตาย เป็นชายก็พินาศ สังคมมอมเมา เยาวชนมอมแมม ทั้งหมดก็เป็นเพียงคอมเมนต์บางส่วนนะครับ จริงๆ มีคอมเมนต์เยอะเกินจะมาเล่า ถ้าชอบที่เล่ามา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ